สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ TheHulK นะครับผมห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดคร่าวๆกันละกันนะสำหรับใครที่อยากข้ามช่วงนี้ไปนะครับ ก็ กดข้ามแบบ TIMELINE ได้เลยนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับจะมีประมาณนี้ ก็เป็นโปรเดิมเหมือนโปรที่ผมเล่นเมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ เพราะยังเซิร์ฟเวอร์นี้นะมันเปลี่ยนโปรค่อนข้างนานนะใครที่เป็นสายพ่อค้าอะไรเงี้ยน่าจะถูกใจนะครับน่าประมาณ สัก2อาทิตย์ปะ2อาทิตย์น่าจะเปลี่ยนนะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ประมาณนี้แล้วกัน โปรโมชั่นประมาณนี้เหมือนเดิม แล้วก็โปร 2,000 ก็เหมือนเดิมนะครับผม แต่สิ่งที่เปลี่ยนมาตอนนี้ก็คือเพิ่มเติมเนาะ ก็จะเป็นตัวละครเช่านะครับผม 20 บาทเนี่ยได้ 1 ชั่วโมง ฮะ 20 บาทได้ 1 ชั่วโมง มันแพงจังวะ อันนี้ 25 ได้ 1 วัน เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะโหดมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ โหดกว่าตัวเช่าตัวนี้นะครับผมเนาะ น่าจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่านี้ 20 บาทได้ 1 วันเลยนะ เฮ้ย 20 บาทได้ 1 ชั่วโมง อันนี้ 25 บาทได้ 1 วันนะครับ อันนี้น่าจะดีกว่านะ ตัวเส้นขาวนะครับ กับอันนี้สีขาวหรือสีฟ้าวะเฮีย ไปกันต่อแล้วกัน สำหรับเติมสะสมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 2,500 นะครับ ไปจนถึง 20,000 เฮีย 20,000 ใครมันเติมวะเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะมีนะ ผมเห็นในกลุ่มว่ามีคนเติมอยู่นะครับ พวก 10,000 กับ 20,000 อะ เซิร์ฟนี้คนเติมเยอะมากเลยนะ สำหรับสายพ่อค้าเนี่ยมีค่อนข้างที่เยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ก็จะเป็นของโปรโมชั่นสะสม VIP เหมือนเดิมก็ เขาทำรูปใหม่ปะตอนแรกไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับ มีตั้งแต่ V11 ไปถึง V20 เลยนะครับผม และในส่วนของพ่อค้าเนี่ยเห็นปะก็ สำหรับ พ่อค้าสายเติมพวกนี้ก็จะมียศพ่อค้านะครับ ประมาณนี้ ปืนฟาร์มราคา 1,500 อันนี้ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่น CP นะครับ แล้วก็สำหรับสายฟรีก็จะมีกระปุกหมูเอาไว้ตกปลานะครับผมก็ 5 บาทถึง 300 บาท มีให้ออกเรื่อยๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรอะห้อง สำหรับ ฟาร์มปะ น่าจะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็สำหรับสุ่มเว็บนะครับ ผมจะสุ่มให้ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มได้อะไรบ้าง มาดูกันครับ ใช้เหรียญหาเนี่ย ตั๋วนะอุ้ย โอ้ ของกากชัวร์จำได้เลย ผมไม่แน่ใจว่าสุ่มได้อะไรบ้างนะครับ เห็นไม่มีรูปมานะ อันนี้น่าจะ ดีขึ้นมาหน่อยเหรอ ให้มั่นใจเหมือนกัน ครับ อีกสักหน่อย เคได้หัวมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มเว็บนะ พวกยอดเติมสะสมนะก็ไม่น่ามีนะครับสำหรับใครที่ ร้านค้าไม่มีแม็กนะครับนี่เห็นปะ มีครบทุกอย่างนะครับผม โอ้โห แล้ว CP อะไรกูเยอะจังวะ อันนี้สำหรับตามคนทำคลิปนะครับ ก็จะมีทั้งเนแล้วก็ทั้งยูนะครับผม แต่ไม่มีกูงง แล้วก็สำหรับกรอกโค้ดนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ในเว็บนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
1 hour later.
มาแล้วครับ รอบนี้เรามาพร้อมกับ3คน และดูคนในเซิร์ฟ โอ้โห
ไอ้พวกจะเอาไป
เหี้ยคนใน
ไปพวก
อย่างเยอะ
เซิร์ฟ
โคตรเยอะ
คนอย่างเยอะเหมือนกูไปสร้างสงครามเลยอะ
<laughs> ดีนะผมเอาเพื่อนๆมาด้วยนะครับไม่งั้นไม่ไหวแน่นอน 100%
ไอ้ตัวตึงอ่ะรู้จักปะ
เฮ้ยทนายอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วชั้น3กูโดด
ไอ้พี่ชั้นสามชั้นสามพี่อาร์ตเอาดิ
ดูมัน
ถึงด้วยเหี้ย
โดดชั้นสองพี่อาร์ต
เฮ้ยถึงยังวะ
โดดชั้นสาม
ยัดบันไดกลางพี่อาร์ตเอาดิปืนอะไรไม่รู้ปืนอะไรไม่รู้พี่อาร์ตเอาดิพี่อาร์ตเอาดิพี่อาร์ตเอาดิ
เซตอะไรไม่รู้กับกูอะเซตอะไรไม่รู้กับกูเนี่ย
เอามีดฟันพี่อาร์ตพี่อาร์ตลงมาชั้นล่างได้ปะลงมาชั้นสองได้ปะ
ได้
ชั้น
เฮ้ย
ยิงอยู่ทุกเม็ดเลย
สองกูล่วงชั้นแรกเลย
สุดไอ้เหี้ย เฮ้ยมีอะไรอะไม่กูไม่เห็นมีเลย
มีแรงมีแรงมีรุ่นใหญ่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 พี่อาร์ตพี่อาร์ตมาพี่อาร์ตมา
เอาไปเดี๋ยวเจอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ยตุ๊ด
กันชั้น3 เจอกันชั้น3
ผมมาแล้วเนี่ย
ไปเจอกันชั้น5เจอกันชั้น5ผมเล่นเป็น500นะครับ
ไปแล้ว
แต่พวกมันเล่นเซตอะไรกันก็ไม่รู้
เราเบิ้ลหัวเลยครับเราเบิ้ลหัวเลยเราเบิ้ลหัวเลย
อันนี้จะเป็นเซตกากพวกมัน นี่ไง
พี่เต้ยเนี่ยเป่านกพี่เต้ยเอ้ยเนี่ยเป่าเอเลี่ยน
เอาดิเก็บดิ
เป่าเอเลี่ยนแตกสวยกูได้เป่าเอเลี่ยนใช้แล้ว
ใช่เหรอ เอาดีปะ
เออ วิ่งสามถึกสองกันมีดห้า
ที่ไหนเฮ้ยมาแล้ว มี500มี500ใช่ปะ
หัวไม่ใช่ตาย พี่อาร์ตผมโดนมีดทุบพี่อาร์ตพี่อาร์ตผมโดนมีดทุบ
มี500 ไม่ใช่มีซูดไม่หรอมันคือมี500เนี่ยกูฟันอยู่เนี่ยทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
มีมีดทุบมีมีดทุบนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ฟันแบบทุกเม็ดเลย
มีดทุบนะกูมีดทุบนะกูพี่มีดทุบนะกู
โอ้โห โดดมาโดดมาโดดมา กูเจอแล้วกูเจอมีซูดแล้ว
ตัว 300อ่ะตัว300อ่ะ
เต็ก
สวยเก็บมีดเก็บมีดได้ปะ
เก็บได้ มันคือมีดอะไรอ่ะ
มีด damage เท่าไหร่พี่
สะสม 2,500
มีด damage เท่าไหร่
เฮ้ย
อะ damage 1,100
โอ้โหยังดีพี่
ดีอะไรอ่ะเบากว่ามีด
แรงพันหนึ่ง
เบากว่ามีด
มีดผม damage 600
เบากว่ามีด 500อีกนะ
อัดมึงฟังนะมันเป็นมีดอ่ะมีด
ใช่เหรอ งั้นพี่เอาให้ผมเล่น
damage เท่าไหร่
เออ
พี่อาร์พี่ผมเล่นเอาไม้ผมเล่นเอาไม้ผมเล่น
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไหน
มาพี่อาร์ตเร็วๆผมบอลกับ
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เฮ้ยเซ็ตอะไรไม่รู้เซ็ตอะไรไม่รู้
เซตอะไรไม่รู้
มีอยู่มีอยู่
แตก
เต็มเลยพี่เต้ยเซตอะไรไม่รู้ โอ้โห
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
สงครามนี่มันสงครามไอ้เหี้ยแล้วมันจะลงเม็ด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปหัวทุกเม็ดเลยไปไอตัวนี้หัวทุกเม็ดเลย
ลงเม็ดพี่อาร์ต ลงเม็ดเลยจะตายจะตายจะตาย
เนี่ยไอเซ็ตที่อะไรไม่รู้เนี่ย
พี่อาร์ตพี่อาร์ตไปหาห้องก่อนของไอ้เนี่ยมันเอามันไล่เอาพี่อาร์ตมันไล่เอาพี่อาร์ตโดนกัน
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
เซ็ตอะไรเนี่ยเซ็ตอะไรไม่รู้เนี่ย
โดนกันไม่ไหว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 ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่โดนมาโดนมาขอมีดก่อนพี่อาร์ต
ไม่กลัว เจอกันชั้น3
อ้าวผม
เอามีดให้
กูตก
อยู่ชั้นสี่
เพื่อนก่อนนะครับชั้น3โดดมาโดดมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่อาร์ตมันไล่พี่พี่อาร์ตมันไล่พี่มันไล่พี่เต็มเลยหน้าห้อง
เอา งั้นไปห้องไปห้องไปห้องมามีดมามีดเฮ้ยลำบากจังว่ากูต้องให้มีดใครเนี่ย
อย่าพึ่ง กูตายกูตาย กูตาย
เก็บมีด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  ไปไปไป
ไปไปไปโอ้โหมันยังแรงอ่ะ
ไปต่อนะครับทุกคนเรา
ตึกเล็กพี่อาร์ตตึกเล็กดีกว่าตึกเล็กดีกว่า
ไม่มีขาดไม่มีขาดไม่เอาตึกเล็กอะไรเฮ้ย
อ้อมไปดิเพื่อนขึ้นไปรีบ
ตายโหงนะ เอาเลยขึ้นดิไอ้หลังเข้าพี่อาร์ตหลังเข้าพี่อาร์ตหลังเข้าเอาดิพี่อาร์ต
มึงดูดิมึงดูอะไรตามมึง
เอาดิเนี่ยเต็นเนี่ย มานี่
มีทุกเม็ดเลย
ตายแน่มึงอะไอ้สัตว์
ไม่ไหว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 
ไม่ไหวอะไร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  มันเพิ่งปั๊มยาเองมันแล้วกูเพิ่งปั๊มยาเหมือนกัน
ตาย มันไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้วไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมไล่จุบเบนเลยพี่อาร์ตขึ้นไปแล้วพี่อาร์ตจุบเบนเลย
ไอ้ปืนมันไม่รัวแล้วเหรอเซิร์ฟเนี้ย
ชั้นสี่พี่อาร์ตชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่พี่อาร์ตชั้นสี่เห็นไหมตัวเดียวตัวเดียว
ชั้นสี่อะไรกูโดนชั้น
ตัวเดียว
300
5เนี่ยไอ้เหี้ย
ชั้นสี่นะผม โอ้กูโดนปืนแรงมากปืนแรงมากปืนแรงมากมันไล่ผมมันไล่ผมมันไล่ผม
เฮ้ย เฮ้ย ชั้น 5เจอกันชั้น5เอ้ยชั้น4เจอกัน
เยอะสิเยอะสิ
มาดิสัตว์
สี่อย่างลือ
นะอย่างเลอะ
เอ้าคืออะไร
คืออะไรอย่างเลอะ
ตามมา
มันอยู่ห้องนั้นไม่โดดไปแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตโดดไปแล้วพี่อาร์ต
เฮ้ย มาดิ มันไม่เจ็บไม่คันกันเลยเหรอวะไอ้กูยิงมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
นี่หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด
เอาดิดิ ก็ต้องมีมืดบ้างแหละไอ้สัตว์
ตาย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 
สวย
ตายสามไอ้ยันไอ้ยันสี่โอ้ ไอ้ยันสองพี่สองพี่อาร์ตไปในกลาง
เออไหน
หนึ่งหัวสองโอ้ยอาร์ต
ฮะ
เล่นอะไรไม่รู้พี่อาร์ต
ไอ้ไปโดนอะไรไม่รู้ของ
มิสุด
แรง
ได้กูได้มิสุด
อุ้ยกูเกือบแตกไอ้อาร์ตมันยิงกู2 เม็ดเกือบแตกไอ้เหี้ยปืนอะไรไม่รู้อย่างแรง
เออเป็นนึงดิ กูก็มืดด้วยเหมือนกัน พวกมึงอยาก
โอ้ท่านผู้ชม
จะเล่น500ก็เล่นไปเท่าไหร่นะ
นี่เนี่ยปืนนี้แหละไอ้อาร์ตปืนนี้แหละ เนี่ยที่มันเอามึงเนี่ยทูเม็ดเลยอาร์ตยิงทูเม็ด
ไปหนึ่งกูได้มี 2,500
โอ้ มันใส่กูเป็นข้าวเกรียบเลย โอเคเจ็ดกู
โอ้กูมืด
เฮ้ยมันเอากูปืนอะไรไม่รู้คนแรง
พี่อาร์ตระวังพี่อาร์ต
มึงมี500 กันปะเอามาช่วยดิ
ปืนอะไรไม่รู้
มีได้ไปเอา500ไปเอา500กัน
เอ้ยไอ้
มาดิกูสะบัดกูสะบัด
ไป มึงเห็นปืนที่มันยิงมึงไหมมันยิงตัวกู3 เม็ดเกือบแตกไอ้เหี้ย
เออกูเห็นเลย
เออ มันเยอะมากก็สองตัวเองไอ้เหี้ยบอกเยอะมากอาสนะอย่าไปกลัวดิ
มันใส่กูตับตับกูใส่มันตับตับตับมันใส่กูเบ้งเบ้งเบ้ง
มาดิมาดิกูไม่กลัว พวกมึงมันอ่อนแอเอ้ยไปดูกันดิว่าเซตอะไรวะมันคือเซตอะไรวะ ที่กูกำลังจะโดนอยู่เนี่ยถาโถมเนี่ย มันคือเซตอะไรพัน
ไม่รู้
ไม่รู้
ปะมันคือพันปะ
มัน น่าจะพันว่ะน่าจะพัน
ไม่รู้อ่ะ พันเออผมว่าพัน
ไป
ตอนนี้นะครับผมกำลังเจอพัน
ไป เอางี้ เราไปกัน2 คนไหม
พวกมึงก็เล่น 500ดิ
ตึกเล็กตึกเล็กพี่เต้พี่เต้พี่เต้ตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็กเต้เต้
เออเดี๋ยวกูจัดเองตรงเนี้ย
ก็นั่นแหละกูไปกันถึงเล็กไงไป
อ๋อมันคือพันนะครับทุกคน อาจจะ
อุ้ยอะไรอีกอ่ะ
ไปพก
มาดิ
พี่อาร์ตผมมาแล้วพี่อาร์ต
อะไรอยู่อีกวะนะเต็มไปหมดเลยสัตว์อ่ะเก็บ
ไปดิพี่อาร์ตไปดิไปดิเอาดิเอาดิพี่อาร์ตตุ๋ยเอา
อ้าว
หัวมีดมาแล้ว
มาดิไปดิโอ้ย500โอ้
เต้มาพี่เต้มาพี่เต้เร็วเร็วเร็วเอาเพื่อนเลยเพื่อนเลยเพื่อนเลย
กูแก๊ง 500 ไว้ไอ้สัตว์ รอเฮ้ยเดี๋ยวพี่รอให้เองแอบไว้แอบไว้รอให้รอให้
ได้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  ไปหนึ่งซื้อเลเซอร์ก่อนขอซื้อเลเซอร์ก่อน
นี่ครับ พี่รอมาแล้วพี่รอมาแล้ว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 
เอาดิเอาดิเอาดิทุกเม็ด หัวเม็ดนึงทุกเม็ดไหมล่ะหัวเม็ดนึงเนี่ยอย่าระวังพี่อาร์ตมันไปชั้นสี่พี่เต้พี่เต้พี่เต้โดดพี่เต้ชั้นสี่เห็นปะ
โอเคโอเค ไหนวะ
ชั้นสี่ตัวเดียวผมโดนหลังให้พี่เต้
มาไปสิ
ชั้นสี่ห้องบักเหรอเอาดิ
มึงไป
ไปแล้วไปแล้วโอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว มาในกลางมาในกลาง
เฮียเยอะจังวะ งงไปหมด
กูโดนมันเหล่าแล้วกูโดนมันเหล่าแล้วกูโดนมันเหล่าแล้วพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตหลังหลังยิงหลังยิง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
หลังตัวนึงหลังตัว
อุ้ยห
ไหนไหนหลังไหนไหน
นึง
ลังของดีหลังของดีกูจะตายกูโดนพัน
เอาดิดิดิ เออ
เต็มเลยมันโดดไปหาพี่เราเต็มเลยผมอยู่สี่ผมอยู่สี่โดดมาได้นะอยู่สี่อยู่สี่
อ่ะกูอยู่ชนะไอ้กูโดดไปไอ้กูโดดไปละกูโดดไปละมา
อยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
มา
ไปอยู่ไหน
มาตามมาตามมา
โดดไปตัวนึง
ไปไม่ตาย
ไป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 ขึ้นขึ้นเอ้ยหลังพี่อาร์ต
เฮ้ยเยอะเยอะข้างบนเยอะ มัน
โอ้
โอ้ย
เอามันโถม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 
ยตายโอ้ตายกูตายกูตาย กูตายมันเอากูแล้ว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 
เอากูอะไรมันเอากูเนี่ยแหละ
เออ
เฮียอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยสัตว์
ไม่ตาย พี่อาร์ตสวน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 
สวยแล้วสวยแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง กูเล่นมีดละเจอกูหน่อยไอ้เหี้ย
ตอนนี้
เฮ้ยใครโดนอยู่วงนัวใครอยู่วง
ผมปวด กูเนี่ย
ไอ้หนึ่ง
นัวใครอยู่วงนัว
แหละ
โอ้พี่อาร์ตอยู่วงนัวเหรอพี่เต้ยระวังมันมาเหรอพี่เต้ยไอ้หนึ่ง
กูดูกอง 500อยู่กอง500อยู่ กูไปเลย
ผมโดนดักไอ้เหี้ยเต็มเลยพี่เต้ยระวัง เฮ้ยพี่อาร์ตอยู่ไหนชั้นสามปะ
ไหนไม่ได้เลย
เฮ้ยชั้นสอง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  VP
เอาไปเยอะพี่อาร์ต มาแล้ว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 พี่อาร์ต
กลับมาแล้วมาแล้ว
เซ็ตเลย
มาแล้วมาแล้ว
กูพันอยู่ทุกเม็ดเลย
พี่อาร์ตสวนพี่อาร์ตสวนพี่อาร์ตพี่อาร์ตมาแล้ว
ฮะ มาคืนโลกเฮียอะไรเนี่ย
เม็ดพี่อาร์ตถูกเม็ดถูกเม็ดถูกเม็ด
เอาดิไล่ไป
เฮ้ยไปกูเจอพก ตุ้มไม่เลย
ไม่เอาไอ้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นเดียวตัวเดียวชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตัวนึง ชั้นหนึ่งลงมาแล้ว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 
ตัวฟ้าเส้นฟ้าเส้นฟ้า
เออผมดักได้ผมดักได้ผมดักได้
ทุกเม็ดเลย
ไปกูโดนกูเตะโอ้
โอ้ ไปอยู่ฝั่ง
ไอ้นาลงมาเลยชั้นหนึ่ง
พี่อาร์ตกูว่าไม่เราก็ไม่ควรลงพี่อาร์ต
แตก
สวย
VP ไปถอย
ไอ้เหี้ยนี่เก็บไอ้เหี้ยนี่เก็บไอ้เหี้ยนี่เก็บ ตาย พี่อาร์ตได้อะไรบ้างเนี่ย
ขึ้นก่อนกูลงก่อนกูลงก่อน
ขึ้นก่อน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 
ลงเขาไม่ขึ้นแล้วลงแล้วกูลงแล้วเดี๋ยวผมเล่นพันดีกว่านะครับรอบนี้เราเล่นเป็นพันเลยนะทุกคนผมว่าไหวชัวร์เมื่อกี้ขนาดเล่น500ยังไหวอะ
ลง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  หนึ่งหนึ่ง
ไอ้หนึ่ง
สวย
ไปบีห้องซ้ายพี่ ซ้ายหนึ่ง
ไอ้สอง
พี่อาร์ตซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายพี่อาร์ตซ้ายวีพีนี่วีพีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ชั้นสี่พี่ชั้นสี่
ไหนวะ ซ้ายไหนวะชั้นสี่
ชั้นสี่
ชั้นสี่วิ่งอยู่ไหน
หน้าผมหน้าผมนี่หน้าผมเลย จะตายหัวสอง
แตก เฮ้ยที่อะไรเนี่ย
เป็นไรเนี่ย เป็นกากชัวร์
ไม่กลางนะยิงเยอะนะอุ้ยปืน UR
เออยิงหัวสอง
แล้วเบ็ด 1,700นะ
พลาด damage เท่าไหร่ เอาดีแต่ของเรา2,500
โอ้อ๋อถึง 99
พี่อาร์ตกูโดนพี่อย่าเพิ่ง เอออ่ะกูจะตายพี่
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
พี่เต้ยสวนพี่เต้ย
แล้วไงเจอกูแล้วไงเจอกู
พันอยู่กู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 
กูมาแล้วกูมาพร้อมกับความ
อุ้ย
พันไล่กูพันไล่กูสองตัวพี่พันไล่กูสองตัว
ข้าง เออกูฟันอยู่กูฟันอยู่กูมาพร้อมความข้างกูมาพร้อมกับความข้าง
อยู่ในห้อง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 พี่อาร์ตพันในห้องพี่อาร์ตโอ้โหจะตาย
เอาดิดิ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวยืนวัดแบบลูกผู้ชายยืนวัดแบบลูกผู้ชาย กูยืนวัดแบบลูกผู้ชาย
พันหน้ากู
เฮ้ย
มาดิ
พี่พันหน้ากูพันหน้ากู
พอ
กูยืนวัดแบบลูก
พกทุกเม็ดเลย
ไหนไหนไหน
ผู้ชาย
ไอ้พัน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 
กูยืน เฮ้ยออกจากตรงนี้ได้ไหมออกจากตรงนี้ได้ไหม ออกจากตรงนี้ได้ไหม
เออผมว่างั้นแหละ
มา
ผมจะแตกผมจะแตก
เอามาดิมาชั้นนี้ดิเนี่ยชั้น
กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่กูโดนพัน
พันอยู่พี่เนี่ยเอาดิไปกลาง
ผมมาแล้วเนี่ยผมมาแล้วเนี่ย
เต้นขึ้นมา
พันอย่างสองไปขึ้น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 
ไม่เอาขึ้นมาขึ้นมา เรากำลังเป็นลูกผู้ชายนะครับ
มาตายหนึ่ง
ฮะลองโดนรวบจากข้างหลังเลย
ไปแล้วพันหัวหนึ่งพี่อาร์ต
พันข้างหลังพวกมึงอะไอ้ไฟมึงโดดไปทำเหี้ยอะไรอะ
เยอะพี่อาร์ตพันเยอะพันเยอะพันเยอะพี่อาร์ตพันเยอะ
มึงจะโดดไปทำเหี้ยอะไร
พันเยอะเลยโอ้โหยิงหัวก็ยิง
กูอยู่เนี่ยกูก็อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
กูบอกกูโดดมาทำไม
เอา
คืออะไรไอ้เหี้ย
<laughs> ขึ้นพัน
เฮ้ยพอไปพัน
บอกกูโดดมาทำไมกูงงเลยน่ะตัวเองโดดไปอีกแล้วน่ะ
ลงมาเว้ย ลูกผู้ชาย
ขึ้นดิพี่อาร์ตพี่อาร์ตขึ้นดิพี่อาร์ตขึ้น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 
เอาเงิน เยอะ
เอาเหี้ยกูยิงแตกแล้ว
ไปปล่อยเล่นปล่อยเล่นปล่อยเล่น
พัน กูคือลูกผู้ชาย
ไอ้พันอยู่ตีหลังตึกพันอยู่ตีหลังตึกพันอยู่ตีหลังตึก
อะดิ
เอาไงไปเอาไง
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
โดนแล้วมันโดนมาแล้วพี่อัพ เขาไปไหนแล้ววะ
ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่ครับผมฝั่งนู้น
ปล่อยไปปล่อยไปไป
หน้าผมหน้าผมหน้าผมนั่นเอง ในห้องในห้องในห้อง
มาดิกูลูกชายกูเอ้ยแตกหนึ่งพกแตก พกแตก
พี่อาร์ตกูจะตายพกอะไรอ่ะพี่อาร์ตกูจะตาย
กูได้พกกูได้พกกูได้พกเอ้า โดนไปดิ กูคือลูกผู้ชาย
เฮ้ยมันมีตัวยิงโอ้ยกูตายกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่เหลือหนึ่งพี่อาร์ต
เดี๋ยวไหน
พี่อาร์ตเหลือหนึ่งกูอยู่ชั้นแรกกูอยู่ชั้นแรก
ชั้นแรกมาแล้วไหน โอ้
ไอ้เหี้ยกูเกือบตายไอ้เหี้ยปั๊มยากู
กู
เหลือสามไอ้เหี้ย
โอ้ยกูกระแตก
ได้สิ่งที่เรียกว่าพกไหนอยู่ไหน เฮ้ยอะไรกู
พก damage เท่าไหร่พี่พก
ไปแล้ว
damage เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยกูดูแลเด็กไปไหนไอ้สัตว์
ตายหนึ่ง พก damage เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ดู
พันหน้าผมพี่อาร์ตพันชั้นหน้านั่นไงอยู่หน้าชั้นสี่แล้ว
ชั้นห้า เอ้าชั้นสี่
ไหนบ้ายิงยิงยิงหลังได้ยิงหลังได้
ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยกูจะตายกูโดนอะไรยิงอ่ะ
โอ้ย
อะไรพวกมึงอยู่
ตึกนู้นยิงพี่อาร์ต
มันสวน
ไหนกันนะ
ตึกนู้นยิง ตึกนู้นยิงตึกนู้นยิงตึกนู้นยิง
ในไปมันสวนไม่ใช่
กี่ตัวกี่ตัว
ตึกนู้น
ตึกนู้น
ตึกนู้นอะไรนั่นน่ะชั้นสี่น่ะเต็มเลยเห็นป่ะน่ะ
เป็นสี่มันโผล่ยิงมึง
เฮ้ยไอ้เชี่ยตึกนู้น
เนี่ยหน้ากูเนี่ยโอ้เถียงกูจ้าง
กูวิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไหนวะ
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โดดแล้วมันโดดแล้ว
โอ้มันคือไก่น้อยคอยใจ
ไปดิยิงดิเนี่ยคาห้องเลยเนี่ยยิงดิ
ไปครับยิงฟรี
ตายหนึ่งตายหนึ่ง พี่อาร์ตพี่อาร์ตตึกข้างๆพี่อาร์ตพี่อาร์ตไปไหมไปดักหัวดักหัวพี่อาร์ตมาชนะชนะ
กูเอาไม่งเลยชั้นสี่กูไม่ไหวแล้ว
ชนะบันไดแดงมีตัวพี่อาร์ต
ชั้นห้าบันไดแดง
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้วชั้นสี่
เฮ้ยกูมาเติบกูมาเติบ
มาชั้นสี่ ไหนจะไหนโอ้ข้างบนเต็มเลยพี่อาร์ตอุ้ยกูจะตาย
เฮ้ยชั้นสามเอาปะชั้นสามอยู่กับพี่เอาปะตัวเดียวเอาปะ
ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสามชั้นสามเดี๋ยวพี่วัดให้พี่วัดให้
ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
พี่วัดอยู่พี่วัดอยู่
ออกมา
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว หัวพี่อาร์ตตัว
ยิงไม่โดนเลยปะ
ชั้นสองพี่อาร์ตชั้นสองไม่ตาย
ชั้นสอง
ชั้นสองกูจะตายมันก็จะตาย
เอาดิดิ วิ่งอยู่
จะตายโอ้กูตายแน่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 พี่อาร์ตกูตายแน่
กูพันอยู่กูพันอยู่กูพันอยู่ พันอยู่โอ้โหกูตกกูตก
กูตายแน่
อยู่
ตายแน่โอ้เลือดกูเหลือสอง11พี่อาร์ตเลือดกูเหลือ11เลือดกูเหลือ11พี่อาร์ตเลือดกูเหลือ
น้องอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้พวกมึงมันรันทดยังวะ
11 เหี้ยมันยิงกูอย่างแรงเลยพัน
อย่างบางอ่ะ
ขึ้นไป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 เฮ้ยตัวมันก็เท่ากันไม่เหรอตัวกับเรา
น่ะ
ไอ้กระเป๋าเอเลี่ยนกระเป๋าเอเลี่ยนวะเนี่ย
ทุกเม็ด
นี่ไอ้พันมาดิ ถูกเม็ดมีด
โอ้ยพันอยู่กูมืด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 ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นอะดิ ไอ้เต้มรันทดยังอ่ะไหนชั้นหนึ่ง
มาแล้ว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 
ไปแล้ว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 
ยัดยัดยัด
เหี้ยมันยิงกู2 เม็ดก็แตกไอ้
ไปหลังพี่เต้ยหลังพันอยู่นะชั้นสอง
ไหนวะเฮ้ยพันพันพัน
พันหลังพี่อาร์ตพันหลังพันหลัง
พันอยู่ทุกเม็ดเลย
จะตายจะตายตัวไหนจะตาย
พี่ห้อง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 
หลังหลังหลังหัวสามพี่อาร์ต
ไม่กูโดดแล้ว
หัวอีกหนึ่ง
กูโดดแล้วกูโดดชั้นสองแล้ว
โอ้โหไม่ได้เหี้ย
กูเตะกูเตะนี่กูเตะนี่กูเตะนี่โอ้ยเย้ย
พี่อาร์ตพี่อาร์ตหลังพี่อาร์ตพันหลังพี่อาร์ตตัวไหนตัวไหนหัวหนึ่งหัวสองพี่อาร์ตหัวสามหัวตีพี่อาร์ต
เออกูยิงอยู่
หัวตีเลย
มันหนีเข้าโซนไปแล้ว
ไปขึ้นไอ้เหี้ยนัวยังวะวันเนี้ย
ยิงพันหัวสี่ไม่ตายพี่อาร์ตกูท้อเลย
มันจะตายได้ไงเอ้ยห้องนี้คืออะไรไม่รู้
พัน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 ทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
พัน ปิดห้อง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 
พันทุกเม็ดเลยพันทุกเม็ดเลย
อ๋อฮะปิดไม่ได้
กูจะตายติดไม่ได้พี่อุ้ย กูจะตายกูจะตายจะตีกูอยู่จะตีกูอยู่จะตีกูโดน
อุ้ยพัน พันพันพันข้างในสองตัวสองตัว
กูโดนเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่พวกหมด
หัวหนึ่งหัวสองหัวสอง
300 2 300 2 302
สามหัวใจหัวสี่
ฮะอะไรพวกมึงเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ชั้น5เนี่ยมาดิห้องนี้ห้องนี้ พันหน้าพี่เห็นปะ
อุ้ยเต็มเลย เอาตัวนั้นไอ้ตัวจะตายพี่อาร์ตตัวในตัวในเนี่ยตัววิ่งอยู่เนี่ยตัวที่วิ่งอยู่เนี่ย ติดโล่ไอ้เหี้ย
ฮะ เหนื่อย กูกดค้างแล้ว
เฮ้ย
ตัว
กูไม่ไหวแล้ว
พัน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 ตึกกลางพันตึกกลาง
มีทีนึงไอ้เนี่ยนะผมนะผมพันนะผมพันในห้องพันในห้องพัน
พันมาชั้นห้า
เฮ้ยกูงงไปหมดแล้ว
พันจะตาย
กูงงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว
โอ้ย
กูงงไปหมด
ไก่ยังวะ
เฮ้ยพันอยู่ห้องไอ้ห้องบักห้องบักพันอยู่ห้องบักชั้นห้าอาร์ต
แล้ว กูอยู่ชั้น2 แล้วกูอยู่ชั้น2แล้ว
เห็นปะ เห็นปะ
ลงไปหาพี่อาร์ตแล้วไอ้เหี้ยยากมา
ตามมาตามมาตามมา
โอ้กูเตะนี่โอ้กูเตะนี่ มาเอากู
แต่
พี่อาร์ตเจ็บ
อาร์ต
เอาดิดิ
ไหมเนี่ยพี่อาร์ต
มากู
เอาดิไปทุกเม็ดไป
กูจะตายพี่อาร์ตกูจะตายยิงอยู่กูฟันอยู่กูฟันอยู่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 
เฮ้ยอีก ไอ้อาร์ตมูซินอะไรมาอีกอะ
อะไรอีกอะ
ไม่ปืนวีบีปืนไอ้พันพันพันเนี่ยหัวหนึ่ง
ทุกเม็ดเลยไล่ทุกเม็ดเลยไล่ทุกเม็ดเลย
ร้อยหนึ่ง
มีทุกเม็ดเลย
หลังมาพันมาพี่อาร์ตหลังพันข้างบนข้างบนตัวเดียวพันข้างบนตัวเดียว
ฮะ เอาดิ เอาดิทุกเม็ด
โอ้กูจะตายพี่อาร์ตกูจะตายของแน่
ทุกเม็ดก็บ้าแล้ว เข้ามาเข้ามาโอ้ไก่เต็มไปเลยปล่อยไปปล่อยไป
ข้างในข้างในพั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 น พันสี่พันเหรียญสี่พันเหรียญสี่
พันอยู่ชั้น5 เอาพัน
พันห้าหัวหนึ่งพี่อาร์ตหัวสอง
ไหนวะ
ห้องนี้ห้องนี้สองตัวห้องนี้ห้องนี้อุ้ยกูจะตาย
กูงงไปหมดแล้วกูงงไปหมดแล้ว
มันออกมาแล้วไอ้ไปมันออกมาเอามึง
มาเอากูแล้วพี่
โอ้คนดูกูปวดหัวแล้วเนี่ย ปวดหัวพวกมึงอะ
พันสี่พันสี่พันสี่
กูอยู่ชั้น5เนี่ยชั้น 5
พี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาดิพี่อาร์ตผมยิงอยู่ผมยิงพี่อาร์ตในห้องโอ้โหจะตาย
เอาดิ
กูโหลดแล้วกูจะตาย
พันกับกูสองตัว
ไปได้เปล่ายังน้อง
พันกับกูสองตัวเอาไว้ เอ้ย
ต่อไปแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกพันแตกหนึ่งพันแตกหนึ่ง
สวย สวยยิงไปยิงไป
พันพันพี่อาร์ตพันตัวนี้แตกพี่อาร์ตพันสี่
เออเห็นแล้ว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 
สี่สี่
ปิดห้องแล้ว ปิดไม่ได้ชั้น3ไป
เฮ้ยมันอยู่สามมันอยู่สาม
ได้ตัวพันกูได้ตัวพัน
สวยใส่เลย
ไหนไม่อยู่ไหน
อยู่พี่ชั้น3เอาไงพี่บัตให้
ไปไปไปหัวหนึ่งพี่อาร์ต
โอ้พี่ตก
เอ้าแล้วกูตกลงมาด้วยประเด็นอะ
มันมากนะครับทุกคนเฮีย
เอ้า
นัวพันจา
ตกหนึ่งเลยเหรอ
โอ้โหอย่างนัว ระเบิด มูซินอยู่ไหนวะ
VIP พี่ปืน VIP ปืน VIP
อะไร โอ้อ้าวแตก
เดี๋ยวกันนะเก็บตัวห้าไว้กันนะ
ได้ อ้าวหายไปหมดเลย
อยู่ข้างล่างกันละมันขึ้นแล้วพี่ชั้นแรกชั้นแรกพี่อาร์ต
อ่ะรอดักวะ
ชั้นแรกขึ้นแล้วพี่อาร์ตชั้นแรกขึ้นแล้ว ผมอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ยโอ้ย
ไหนมาแล้วเนี่ย
ผมขึ้นเลยนะผมขึ้นเลยนะชั้นล่างอ่ะผมโดน
เนี่ย พี่เอาพันอยู่เนี่ย
อ่ะเจ็บอยู่เจ็บเจ็บแล้วนะ
เออผมกำลังไป
เจ็บเพี้ยเลย
กูเยอะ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 
มีดมึงฟันไม่เข้ามึงรู้ปะเนี่ย
พี่อาร์ตตรงนอกพี่อาร์ตตรงนอกตรงนอกตรงนอก
นอกอะไรมันมีหลายนอกมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
พันโดดมาโดดมาใครอ่ะ
สัตว์
โดดมาดิ เอ้าใครอ่ะไม่โดดมาเอ้า
หมดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มัน
เฮ้ย
มึงไม่โดดมาไอ้เต้ยโอ้โห
วิ่งหมด
อันนั้นผมพี่อาร์ตชั้นสองพี่อาร์ตหัวสองหัวสามหัวสี่สี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหล่วงชั้นแรก
เอ้าโอ้โหแล้วกูไล่ตามไปไอ้เหี้ย
หัวสี่เลยเมื่อกี้เอาไม่ตายเลยพี่อาร์ตกูจะตาย
ไปพันชั้นหนึ่ง
ไหน
ขึ้นไปแล้วไอ้ที่นี่จุกเป็นด้วย
นี่ไงเนี่ยพี่อาร์ตชั้นสี่ไหนป่ะตัวเดียวเนี่ยชั้นสี่เนี่ย
เห็น
หัวหนึ่ง โอ้โหโดนหลังพี่อาร์ตกูโดนเนียมากโดนเนียมาก
โอ้โหไม่ทัน ผมว่าอันนี้
กูอยู่กับมันพี่อาร์ตกูอยู่กับมันกูอยู่กับมันกูอยู่กับมัน
เอาดิดิอย่าไปกลัวกูว่าอยู่กูว่าอยู่ งงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
เนี่ยพี่อาร์ตมันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงผมมันอยู่ตรงบันไดแดงพี่อาร์ตโดดไปไหนหรือวะ
เฮ้ยผ่านมาเห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นปะ
เออมาดิ
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
โอ้กูปวดหัวว่ะกู
โดนโดนโดน เย้
นี่ไงพี่อาร์ต หัวหนึ่ง หัวอีกหนึ่ง
โอ้ปวดหัวไอ้พั
กูจะตายพี่อาร์ตกูจะตาย
นอีกตัว
เหลือสามพี่อาร์ตกูเหลือสามกูเหลือสามไอ้จะสองแล้ว
อุ้ยฟันอยู่กูฟันก็มากู
มันอยู่ไหนวะ
เออ
เนี่ยพันพันพันข้างนอกหัวหนึ่ง จานหลัง
โอ้กูตกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
500มา 500มา500มา
โอ้กูตกแล้วเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเมาแล้วกูเมาไอ้เหี้ย
หัวที่
เฮ้ยกูเกือบตายสัตว์ไม่มีใครคุมกูเลย ชั้นห้าชั้นห้าหน้ากูเอาป่ะเดี๋ยวกูวัดให้กูวัดให้
กูโดนจะได้ กำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
พี่วัดให้พี่วัดให้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปอยู่
กูไม่เติมเลย
ชั้นสามแล้วชั้นสี่แล้วมาแล้วมาแล้วพี่อาร์ตมาแล้วมาแล้ว
มาดิไปดิ กูไปเลย
พี่อาร์ตปิดห้องดิพี่อาร์ต
ปิดห้อง
ปิดห้องแล้วปิดห้องแล้วปิดห้องแล้วปิดแล้ว
รอตายกัน
ตายแน่ ยิงให้โดนหน่อยทุย
โดนแล้วยิงโดนแล้ว
ทุกเม็ดเลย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 
แตก
ไป
แตก ได้หัว
ไก่ไก่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ได้ชิ้นนี้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ชิ้นนี้ได้ชิ้นนี้ได้ แตก
แตก
ใครได้มีดปะใครได้มีดปะ
ได้มีดได้มีดได้ครบเลยโอ้
พี่อาร์ตขอหัวขอหัวใต้หน่อยพี่อาร์ตขอ
ได้หัวตัวได้หัวตัว
ว้ายไอเต้ยอยู่ไอ
หัวใต้ไปหน่อย
ได้หัวตัว
เต้ยอยู่ไอเต้ย
มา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 พี่เต้ยพี่เต้ยขอหัวกับมีดหน่อยขอหัวกับมีดหน่อย
เฮ้ยไก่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 ขึ้นโอเคประมาณนี้กันนะครับทุกคนบ๊ายบาย